เช็คแล้วไม่ได้รับสิทธิ์จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้เลยหรือเปล่า สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวท่านที่อยู่ในมาตรา 40 ใน 29 จังหวัดค่ะ ที่ในตอนนี้ท่านได้เข้าไปเช็คแล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ สิ่งที่ท่านต้องทำในตอนนี้คือ ให้เช็คตัวท่านเองว่าอยู่ในเงื่อนไขหรือเปล่า เช่นสมัครและจ่ายเงินที่จังหวัดไหน และสมัครและจ่ายเงินวันไหน เพื่อจะได้เช็คว่าเราสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้หรือเปล่า ถ้าท่านเช็คแล้วพบว่าอยู่ในเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนด ให้ท่านเตรียมเอกสารแนบดังนี้ค่ะ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาใบเสร็จรับเงิน เพื่อใช้แนบไปพร้อมกับแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์สำหรับวิธียื่นขอทบทวนสิทธิ์ ถ้าท่านไม่แน่ใจว่าท่านอยู่ในเงื่อนไขหรือไม่ ให้โทรไปสอบถามกับประกันสังคมใกล้บ้าน หรือที่ท่านสะดวกติดต่อค่ะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เช็คข้อมูลเบื้องต้นให้ว่าท่านอยู่ในเงื่อนไขหรือไม่ ถ้าท่านอยู่ในเงื่อนไข ให้ท่านสอบถามกับเจ้าหน้าที่ว่าจะให้ท่านไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์ที่ประกันสังคมเอง หรือจะให้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์โดยการส่งเอกสารทางไปรษณีย์ เมื่อท่านได้คำตอบแล้วก็ให้ท่านเตรียมเอกสารแนบที่อ้อยได้แจ้งไปแล้ว แนบพร้อมแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์และแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์นี้ ถ้าท่านไปยื่นเองที่ประกันสังคม จะมีแบบฟอร์มนี้ให้ท่าน ท่านไม่ต้องเตรียมไปเองค่ะ แต่ถ้าหากท่านส่งเอกสารขอทบทวนสิทธิ์ทางไปรษณีย์ท่านจะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม เพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์แล้วปริ้นออกมากรอกรายละเอียดสำหรับวิธีการกรอกแบบฟอร์มอ้อยได้ทำคลิปไว้แล้ว สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ เมื่อท่านกรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้ว ให้ท่านเช็คเอกสารก่อนที่จะส่งอีกรอบ ซึ่งจะประกอบด้วย 1. แบบฟอร์มขอทบทวนสิทธิ์ที่กรอกรายละเอียดแล้ว 2. เอกสารแนบ 3 อย่าง คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาใบเสร็จรับเงินค่ะ แล้วให้ท่านนำเอกสารทั้งหมดนี้ส่งทางไปรษณีย์เพื่อส่งไปยังประกันสังคมที่ท่านสะดวกติดต่อ และอ้อยแนะนำให้ส่งแบบลงทะเบียนหรือส่งแบบ EMS ค่ะ เพื่อให้สามารถติดตามเอกสารได้ และป้องกันเอกสารหายค่ะ เมื่อท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ท่านก็อยากจะทราบผลว่าเป็นยังไง ท่านจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่า แต่ทางประกันสังคมก็ไม่ได้แจ้งว่าท่านจะทราบผลหลังยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้วกี่วัน สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้ท่านเข้าไปเช็คสถานะในหน้าเช็คสิทธิ์ และให้ท่านเช็คยอดเงินในบัญชีทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะ ถ้าท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้นานแล้ว แต่ผลก็ยังไม่เปลี่ยน ให้ท่านโทรสอบถามกับประกันสังคมที่ท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไว้ค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าท่านสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ หากท่านยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ สามารถฝากคำถามของท่านในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ